The moment I wake up, before I put on my makeup.
ค่ะหลังจากที่เราพักเหนื่อยกันมาแล้วนะคะดิฉันเดินไปเดินมาแล้วก็เอ๊ะเห็นบูธนี้น่าสนใจและแถมผู้บริหารยังอยู่ด้วยเราไปทักทายท่านกันนะคะสวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับคุณหญิงครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะคุณวสันต์เพียงสิรินะคะท่านเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัทธารารมเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดมหาชนนะคะทำโครงการเยอะแยะเลยนะคะ
สวัสดีครับ ครับ
ก่อนอื่นคงจะต้องให้เล่าให้ท่านผู้ชมฟังก่อนแล้วกันนะคะวันนี้ที่มาเปิดบูธเนี่ย
ครับ
นำโครงการอะไรมาบ้างคะ
ก็ต้องเรียนว่าเอามาทุกโครงการเลยนะครับที่บริษัทอยู่ระหว่างการดำเนินการนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีทั้งบ้านเดี่ยวทั้งทาวน์เฮาส์นะครับแล้วก็มีทั้งคอนโดด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ครบเลยนะคะ
ครบเลยครับแล้วก็ในงานวันนี้เนี่ยต้องเรียนว่าเราเอาแบบบ้านใหม่มาเปิดตัวด้วยนะครับอยากจะพาชมค่อยๆพาชมดีไหมครับ
ค่ะ ดีค่ะดีค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อันแรกเลยเนี่ยจะบอกว่าอันนี้จะเป็นบ้านเดี่ยวที่ ในย่านพระราม2นะครับ
ค่ะ
เป็นบ้านเดี่ยวสไตล์อยู่ฝั่งธน
อยู่ฝั่งธนเลยนะคะค่ะ
นะครับอันนี้ก็ใกล้ลงจากสะพานแขวนมาเนี่ยก็ถึงเลยนะครับอยู่
ค่ะชื่อโครงการอะไรนะคะ
ชื่อโครงการพรหมนาถโฮมครับ
โรมานาโท
อันนี้จะอยู่ตรง ลง ทางด่วนมาที่จะออกไปทางธนบุรีปากท่อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ลงปั๊บก็เลี้ยวซ้ายออกเลยนะครับอันนี้จะเป็นแบบบ้านสไตล์ที่เป็นเราเรียกว่าเป็นสไตล์อเมริกัน
อืม ค่ะ
นะครับซึ่งก็จะหรูหราโออานะครับก็เป็นครั้งแรกที่เรามาเปิดตัว
อืม ค่ะกี่ตารางวาคะบ้านไซส์ขนาดนี้
นะครับเพื่อให้ อันนี้ที่นี่เนี่ยก็จะเริ่มต้นที่ประมาณ70ตารางวาขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
แล้วก็
กี่บาทคะ
อันนี้นี่ต้องกี่บาทใช่ไหมครับอันนี้ก็เริ่มต้นประมาณสัก6ล้านนะครับ6 ล้านขึ้นไปนะครับ
ต้องถามก่อน <laughs> อ๋อค่ะ ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เราก็มีทาวน์เฮาส์นะครับทาวน์เฮาส์ที่จะอยู่ในย่านรามคำแหง
อืม ค่ะ
นะครับอันนี้จะ เป็นทาวน์เฮาส์รุ่นใหม่นะครับที่ออกมาอันนี้ก็จะเริ่มต้นคาดว่าน่าจะราคาเริ่มต้นประมาณสัก2ล้านบาทนะครับตอนนี้ก็เริ่มที่จะเปิดรับ
ค่ะ อืม
waiting list
ค่ะ
นะครับซึ่งก็เป็นทาวน์เฮาส์ในย่านรามคำแหงซึ่งตอนนี้ก็ไปมาค่อนข้างสะดวกนะครับมีถนนสายใหม่ที่ตัดผ่านหลายสายทีเดียว
ค่ะ
นะครับ
กี่ตารางวาคะทาวน์เฮาส์ของธารารม
ทาวน์เฮาส์เนี่ยอันนี้จะประมาณ20ตารางวานะครับก็เริ่มต้น
ใช้กา
นะครับ
การ์เด้นสวีทดิอินดี้โฮ
Garden Suite Indie ครับอันนี้ก็จะออกแบบมาสำหรับคนรุ่นใหม่ที่เป็น Young Generation นะครับเพราะฉะนั้นบ้านก็จะออกรูปแบบทันสมัยออกโมเดิร์นนิดหนึ่ง
ทันสมัยมาก
ทันสมัยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยตอนนี้เราก็มีโครงการที่ร่วมกันระหว่างทางธารรมกับทางด้านปูนซีเมนต์ไทยนะครับก็มีทางด้านปูนซีเมนต์ไทยเนี่ยไปลงทุนกับทางญี่ปุ่นนะครับเป็นบริษัทชื่อ
ค่ะ
SCG Heim
อืม
นะครับเอาบ้านสำเร็จรูปของระบบญี่ปุ่นมานะครับก็เราก็มีการโครงการที่ร่วมมือกันนะครับเป็นบ้านของ
ค่ะ
SCG ที่มาลงอยู่ที่โครงการ Neighbor Home ที่วัชรพลนะครับอันนี้ก็มาเปิดตัวใหม่ในงานนี้เช่นเดียวกัน
อืม ค่ะ
นะครับซึ่งก็จะเป็นเทคโนโลยีการก่อสร้างของประเทศญี่ปุ่น นะครับซึ่งก็จะมีมาตรฐานค่อนข้างสูงมาก
ค่ะ อืม
นะครับอันนี้ก็
มาตรฐานสูงคือ เสร็จเร็วมาตรฐานมันเป๊ะๆการก่อสร้างมันดีเนียบเลย
ใช่ครับใช่ครับก็ตามมาตรฐานญี่ปุ่นเลยนะครับแล้วก็รวดเร็ว
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญนี่ระบบบ้านนี่จะเป็นระบบที่ปิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ฝุ่นละอองอะไรก็จะไม่เข้าไปภายใน
อ
นะครับระบบืแอร์ก็จะมีอยู่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเลยเป็นระบบ Central Air ที่ก็ทาง
ม ค่ะ
SCG เนี่ยจะให้ชื่อว่าเป็นระบบ Factory นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเย็นทั้งหลังเลยนะครับแล้วก็ประหยัดไฟด้วยอันนี้ก็จะน่าสนใจ
อืม ค่ะ โอ้โฮ
นะครับอันนี้จะลงอยู่ที่ทำเลโครงการ
พอบอกว่าประหยัดไฟเนี่ยดิฉันเชื่อว่า
ครับ
คุณผู้ชมเนี่ยคงอยากจะทราบเหมือนกันนะคะว่าประหยัดไปได้มากน้อยแค่ไหนแล้วราคาแพงไหมคะบ้านหลังหนึ่ง
ครับ ครับ ราคานี้ต้องบอกว่าอันนี้เนื่องจากว่าจะเป็นทำเลที่อยู่ด้านหน้าสุดของโครงการเลยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้จะเริ่มต้นที่ประมาณ9ล้านเกือบ10ล้านนะครับแต่ว่าเป็นบ้านที่ต้องเรียกว่าเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพ
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็เรื่องของ นอกจากอย่างที่ว่าแล้วเนี่ยนะครับฝุ่นก็จะน้อยนะครับภูมิแพ้ที่ก็จะไม่มีนะครับอย่างนี้เป็นต้นก็น่าสนใจที่ไปดูนะครับตอนนี้บ้านตัวอย่างก็สามารถเข้าไปชมได้แล้วนะครับ
ค่ะ โอ้ ค่ะ อืม
ครับ
แบบใหม่นี้เราไปอยู่ที่ Neighbor Home ใช่ไหมคะ
ครับที่ Neighbor Home ครับอยู่ที่วัชรพล
วัชรพล
นะครับนอกจากแบบบ้านต่างๆนะครับที่เอามาในงานแล้วก็ต้องบอกว่าที่ขายไม่ได้ก็จะเป็นโปรโมชั่นนะครับของบ้านที่เรามีขายอยู่ในนี้ซึ่งก็
ค่ะ ใช่ดิฉันกำลังจะถามเลยว่าเอ๊ะพอมางาน
นะครับอันนี้ก็จะมีแต่ละโครงการแต่ละทำเลแต่ละแบบบ้านนี่ก็จะมีโปรโมชั่นแตกต่างกันไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็บอกว่าทุกอันก็ล้วนแล้วแต่น่าสนใจนะครับก็ถ้าท่านผู้ชมมีเวลานะครับก็อยากจะเชิญชวนมาที่งานของ
อืม ค่ะ
Home Buyers Guide Expo นะครับ
ค่ะ
ที่ศูนย์เศรษฐกิจก็มีตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันอาทิตย์
อืม ค่ะ
นะครับแล้วถ้ามาแล้วก็
ถ้า วันอาทิตย์เนี่ยถือว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะถ้าเกิดท่านผู้ชมมาดูแล้วเกิดสนใจ
ครับ ใช่แล้วครับ ครับ
โครงการแบบบ้านไหนเนี่ยทางคุณวสันต์เนี่ยจะมีอะไรพิเศษให้กับท่านผู้ชมไหมคะยังไง
ครับ ครับต้องบอกว่าตรงนี้แหละครับมาเลือกชมแล้วก็ตรงนี้สินค้ามีอยู่จำกัดนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามาก่อนวันอาทิตย์ได้ก็จะดีนะครับเดี๋ยววันอาทิตย์จะไม่มีอะไรเหลือ <laughs> นะครับแล้วก็
มีจำนวนจำกัดจริงๆค่ะ
มีจำนวนจำกัดจริงๆนะครับแล้วก็ต้องเรียนว่างานนี้ก็เป็นงาน ใหญ่1ใน 3ของปีนะครับก็จะมีนอกจากทางของผู้ประกอบการแล้วก็จะมีทางธนาคารมาร่วมหลายที่นะครับเพราะฉะนั้นซื้อเสร็จแล้วก็สามารถที่จะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ไปขอสินเชื่อได้เลยอืมค่ะ
หาข้อมูลเรื่องโพสต์ไฟแนนซ์ได้ด้วยใช่ครับใช่ครับแล้วก็ตรงนี้ดอกเบี้ยที่กำลังอยู่ในแนวโน้มที่จะขึ้นเนี่ย
อืม
ถ้าผู้ที่พร้อมแล้วก็อยากมีบ้านตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะล็อกสินเชื่อนะครับไว้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะเห็นมีคอนโดด้วยอยู่ในย่านรามคำแหงเลยใช่ไหมคะกี่ตารางเมตรคะห้องหนึ่ง
อ๋อครับคอน โดในนี้จะเป็นเรามีหลายที่นะครับอันนี้จะอยู่ที่รามคำแหงนะครับอันนี้จะเป็นเพนท์เฮาส์นะครับส่วนอีกอันหนึ่งนี่จะอยู่ตรงสุขุมวิท
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ใช้ชื่ออะไรคะ
ใช้ชื่อ The Link ครับตอนนี้มีที่สุขุมวิท50แล้วก็สุขุมวิท64นะครับ2ที่เลยนะครับ
The Ring ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ ราคาเท่าไรคะห้องหนึ่ง
ราคาคอนโดเนี่ย สองที่เนี่ยเราจะเริ่มที่หนึ่งเราจะเริ่มต้นประมาณสัก2ล้านเศษๆขึ้นไปนะครับไปจนถึงประมาณสัก3ล้านเศษๆครับ
อืม ค่ะ อืม
ก็ไม่แพงแล้วก็สามารถที่จะขึ้นลงรถไฟฟ้าได้
ค่ะ
นะครับที่สุขุมวิท50เนี่ยก็จะเป็นสถานีอ่อนนุช
ค่ะ
ซึ่งเปิดใช้งานแล้วนะครับ
ใช่
ส่วนที่สุขุมวิท64เนี่ยจะสามารถขึ้นลงสถานีปุณวิถี
ค่ะ
นะครับซึ่งก็น่าจะเปิดใช้งานเร็วๆนี้นะครับ
อืม
ครับ
ค่ะคือพูดง่ายๆว่าโครงการที่เราไปตั้งอยู่เนี่ยโดยเฉพาะคอนโดนี่ก็จะอยู่ใกล้แนวรถไฟฟ้า
ครับ ใช่ครับจะเป็นคอนโดแนวรถไฟฟ้าแล้วก็บ้านเดี่ยวก็จะมีทั้ง
ค่ะ
บ้านเดี่ยวแล้วก็ทาวน์เฮาส์นะครับในทุกระดับราคา
ค่ะ อืมอยากให้คุณวสันต์แนะนำท่านผู้ชมนิดหนึ่งแล้วกันนะคะว่าถ้าหากว่าท่านผู้ชมอยากจะเลือกซื้อบ้านเนี่ยถ้าเกิดมาดูภายในโครงการแล้วจะทำยังไง
ครับ ครับ
ถึงจะได้บ้านที่มีคุณภาพ
อ๋อครับก็ต้องเรียนว่าบ้านที่มีคุณภาพเนี่ย หลายผู้ประกอบการหลายๆคนตอนนี้ก็จะทำต้องเรียกว่าเราเป็นบ้านที่มีมันจะมีอย่างน้อยต้องมีจำนวนหนึ่งที่เป็นบ้านสร้างเสร็จก่อนขายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากจะรู้ว่าคุณภาพของสร้างเสร็จเป็นยังไงเนี่ยผมว่า
อืม ค่ะ
ผู้ประกอบการทุกคนก็คงยินดีที่จะให้ดูนะครับแล้วก็คงจะมีบ้านที่อยู่ในต้องเรียกว่าก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ดูเป็นตัวอย่าง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราดูตรงนั้นแล้วก็ดูสามารถจะดูได้ว่าคุณภาพการก่อสร้างเป็นยังไงก่อนที่จะตัดสินใจเลือกซื้อ
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ในช่วงนี้ผู้ประกอบการก็จะมีทั้งบ้านที่สร้างเสร็จนะสำหรับคนที่ต้องการอยู่เร็วนะครับบ้านที่อยู่ระหว่างสร้างหรือว่ามาซื้อก่อนแล้วค่อยสร้างก็มีนะครับสำหรับท่านที่ไม่รีบแล้วก็จะได้ไม่มีภาระในการ
ค่ะ
เป็นภาระในการผ่อนชำระมากนักนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะมี
ค่ะ
หลากหลายให้เลือกครับ
อืมค่ะตอนนี้ถือว่าในเรื่องของราคานี่แข่งกันเยอะไหมคะถ้าเกิดมีบางรายตัดกันเยอะ
เป็นบางทำเล เป็นบางทำเลแล้วก็เป็นบางสินค้านะครับครับ
ค่ะ ก็ต้องไปเลือกชมนะคะอย่างน้อยๆก่อนที่จะตัดสินใจก็คือพอมาดูเสร็จแล้วก็ต้องไปดูที่แต่ละโครงการที่ชอบ
ใช่ครับ อ๋อแน่นอนครับก็แนะนำว่าอย่างนั้นนะครับในการเลือกซื้อก็แน่นอนเรื่องทำเลต้องมาที่หนึ่ง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่จะรู้ว่าทำเลใช้ได้ไม่ได้ก็คือต้องขับออกไปดูนะครับ
ค่ะอันนี้ก็เป็นข้อแนะนำดีๆจากคุณวสันต์นะคะต้องขอบพระคุณคุณวสันต์มากค่ะ
ครับ ครับ ด้วยความยินดีครับ สวัสดีครับ
ขอให้ขายดีๆนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
The moment I wake up.